ความฝัน ผมชอบฟุตบอลครับ อยากไปแข่งระดับโลกครับ ผมชอบเต้นครับ คนหูหนวกไม่ได้ยินก็จะใส่เครื่องช่วยฟัง หรือเปิดดนตรีให้ดังขึ้น ผมชอบเต้นเพลงเกาหลีครับ ชอบลิซ่า หนูชอบออกแบบค่ะ อยากมีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองค่ะ สวัสดีครับ ชื่อนิวครับ สวัสดีค่ะ ชื่อบุ้งค่ะ สวัสดีครับ ชื่อไกด์ครับ ผมเป็นคนหูหนวกตั้งแต่กำเนิด การอยู่ร่วมกันในสังคมที่พวกเราไม่ได้ยิน คนปกติก็จะมาสะกิดที่ตัว เวลามีคนมาหาว่าเป็นใบ้ หรือว่าเราไม่รู้หนังสือ อยากบอกว่าจริงๆแล้ว พวกเราใช้ภาษามือเข้าใจ คนหูหนวกก็เป็นคนที่สามารถทำอะไรได้ ไม่ใช่คนที่ไม่มีการศึกษา ตอนอายุสิบขวบ ผมสูญเสียการได้ยิน เลยได้ไปเรียนที่โรงเรียนโสตศึกษา ที่นั่นผมได้ลองเล่นกีฬา คุณครูก็ให้โอกาสผมได้ลองฝึก จนม หก ผมได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย ไปแข่งที่มาเลเซีย แล้วก็ได้ที่หนึ่ง รู้สึกว่าคนหูหนวกในประเทศไทย ทุกคนก็ต่างมีความสามารถ แต่โอกาสยังน้อยอยู่ ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่ ดีแทค ครับ ให้บริการเป็นคอลเซ็นเตอร์ภาษามือ เห็นประกาศใน เฟซบุ๊ก ว่า ดีแทค กำลังรับคนพิการเข้าทำงาน เลยลองสมัครแล้วก็ได้ทำงานที่นี่ งานของเราช่วยสนับสนุนให้ทุกคนเท่ากัน เพราะว่าพวกเราเป็นคนหูหนวกเหมือนกัน ก็เลยต้องได้รับโอกาสและความรู้ที่เท่ากันครับ ผมรู้สึกเท่าเทียม เมื่อก่อนจะไม่มีงานแบบนี้ นี่เป็นงานคอลเซ็นเตอร์ครั้งแรก โดยทาง ดีแทค กำลังเริ่มให้คนพิการมีความเท่าเทียม ด้วยการรับคนพิการมาเข้าทำงาน ผมรู้สึกเปลี่ยนไปมากหลังทำงานที่ ดีแทค ครับ เพราะการใช้ชีวิตดีขึ้นมาก เราไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ มีแต่เราที่เอาเงินไปให้พวกเขาแทน
ดีทั่วดีถึงเนี่ยเป็นแคมเปญของ ดีแทค นะครับที่จะให้โอกาสในการใช้อินเทอร์เน็ตหรือการเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือว่าคนที่ด้อยโอกาสในสังคมหรือคนพิการ ผู้พิการทางการได้ยินเนี่ยเราเริ่มเมื่อต้นต้นปีที่ผ่านมา ปัจจุบันเนี่ย call center ที่เซตขึ้นมาเนี่ยให้บริการภาษามือนะครับแต่ว่าให้บริการโดยที่ไม่ไม่ได้เน้นไปที่ลูกค้าดีแทคอย่างเดียว คนพิการทั่วไปเนี่ยสามารถติดต่อไปได้ ซึ่ง น้องเนี่ยเขาจะมีข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิคนพิการหรือแจ้งเหตุฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้บริการด้วยนะครับปัจจุบันนี้เรามองว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะแล้วก็ระบบสื่อสารเนี่ย มันจะช่วยยกคุณภาพชีวิตของเขานะครับเพราะว่าเขาสามารถจะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย ในการทำมาหากินได้ หรือว่าเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ ซึ่งข้อมูลต่างๆมีจำเป็นในการดำรงชีวิตของเขา ถ้าทุกคนเนี่ยมีโอกาสแล้วก็มีความเท่าเทียมเนี่ยชีวิตหรือว่าการดำรงชีพในสังคมเนี่ยทุกคนก็จะดีขึ้น
รู้สึกสนุกมาก ๆ ได้เจอคนหลายรูปแบบ ทั้งเหนือ ใต้ อีสาน แต่ละคนก็ใช้ภาษามือที่ต่างกัน ภาคใต้ก็จะใช้ภาษามือเร็ว ภาคกลางก็จะใช้ภาษามือช้าลงหน่อย แต่ก็สื่อสารเข้าใจกันครับ อยากขอบคุณทาง ดีแทค ที่ให้โอกาสในการทำงาน จริง ๆ คนหูหนวกหรือคนพิการประเภทอื่น ก็ตั้งใจทำงานไม่ต่างจากคนทั่วไป ผมอยากจะขอบคุณ ดีแทค ที่ให้โอกาสคนพิการ ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้นครับ